นู่นเลย ตู้ เลื่อนไว้ใกล้ๆก็ได้ตู้อะ ตู้ตู้ไม่ใช่มาไว้ใกล้ๆก็ได้มันมันยาวตรงนี้เออไว้ตรงนี้ เออข้างไข่เออเอา น้อยเออมึงกูจำได้อยู่แล้ว ดูดิมึงเขียนว่าอะไร
ใช่ถอดแมสถอดแมส
อ๋อไม่ต้อง อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
อยู่ประเทศอะไรมึง
แคนาดา
แคนาดา ทำอะไรอยู่
ก็เอ่อเกี่ยวกับบริษัทมาเอ่อ อยู่สมุนอาหาร chicken wing อะไรพวกเนี้ย
อาหารเสริม
ไม่ใช่
บริษัทอะไรวะ
ไม่ใช่ค่ะอ่าไก่คล้ายๆกับ chicken wing เป็นบริษัท
ไก่ เฮ้ยคิดเก่งทีนึง
ไก่ไก่
chicken wing ไก่ไก่ค่ะ
ไก่เหรอเออไอ้เหี้ย
อาหารสดเหรอครับหรือว่าสำเร็จรูป
ใช่อาหารสดแล้วก็แปรรูป
เอาไปใกล้ หลับตานะมึงอย่าเฟิร์นนะ หลับตา อีติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมนังสุขังไอโตนะโมพุทธายะปีศาจ ที่ซ่อนอยู่สิงสู่อยู่ในตัวอยู่ในตายอยู่ในเนื้ออยู่ในหนังอยู่ในกระดูกนะเวสะภุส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 ะเวสะปีศาจ ปีศาจ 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 ปีศาจเอาที่อ้วกมาปีศาจ ปีศาจ ปีศาจปีศาจรูปหลังไอ้โตปีศาจ ปีศาจ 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 เอาไว้หมดไอ้ปีศาจ ที่สิงอยู่ในเนื้อในหนังในกระดูกนะมึงนะ ปีศาจ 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 ปีศาจมาถ่ายใกล้ได้พ่อปีศาจ ปีศาจ นักเลงนอกเหรอปีศาจ ออกมาให้หมดไอ้ปีศาจ บังนะตู้ไม่บังเนี่ย บังนะตู้บริจาคไม่บัง ออกมา เออร้องเศร้าโหยหวนเสียงร้องแห่งภูตผีปีศาจร้องดังๆให้กูมีฤทธิ์และมีแรง ตอนเช้านี่กูง่วงเลยเอินแห้งอยู่ไอสัตว์ มึง ออกมา ออกมา ออกมาปีศาจ จับ เอ้ย ออกมาให้หมด ออกมา ไอ้ปีศาจ ปีศาจ ปีศาจเอาจับไอ้นี่ออกโถนกระโถนกระโถนออกเนี่ยเดี๋ยวกูจะล่อมันแล้วโอ้ยจะออกมาเป็นตุนตอน หลับตาอย่าลืมนะมึงห้ามลืมเด็ดขาดพนมมือ
พนมมือ
หลับตา ปีศาจที่อยู่ในตัวอยู่ในกาย มึงจะไปไม่ไป มึงไปที่อื่นมาไม่มีอาการนี่แต่ที่นี่มึงโดน ยออกไม่ออกฮะ ไอ้ผี วิญญาณ มึงไม่ได้แล้วเฮ้ยเตรียมไว้จับปีศาจสักขะทาวุฒทางเวสะไอ้กระบองกูสักทาวุฒทางมึงออกไปอย่างนี้สักขะทาวุฒทางเวสะภุสะสะภุสะดึงขึ้นไปสักขะทาวุฒไม่ใช่ดึงแขนขึ้นไปสักขะไป ไป เฮ้ย ออกไป อืมตีปากแตนาดาแล้วกันนี่เฮีย เอ้ย สักขะทาวุฒทางโอมพระภวีพระพายพระสหายของข้านะจงพัดพาเอาสิ่งที่อยู่ในตัวและอยู่ในกายนะ ให้มันอ่อนอยู่ทั้งกบตบอยู่ทั้งเขียดเยียดอยู่ทั้งงูด้วยเดชะพระคาถาของกูเวสะภุสะเดสกทาวุฒทางเดเวสะอุสะเดกทาวุฒอันเวสวรรณวุฒทาง สักขทาวุฒทางเอาเอามันขึ้นมาเฮ้ยเหี้ยล่วงแม่เกือบไปมึงนักเรียนต่างประเทศ ไปไหนมาบอกบังโดนบังคับให้อ้วกให้เหี้ยอะไรนะไปหาไหนมาแล้วจะมึงไล่กูฟังหน่อย
อ๋อหนูเออหนูหนูดูดวงเขาบอกว่าโดนเออ เออเสน่ห์เขมรนะคะ
โอ้เสน่ห์เขมรเลยสัตว์เขมรเลย แล้วมึงไปที่ไหนมาเขาบอกว่าเขาเขาให้มึงนั่งแล้วให้มึงอ้วกเลย
เออไปที่วัดเอ่อโนนสว่างนะคะไปเอ่อรดน้ำมนต์มา
แล้วไงต่อ
ก็อ้วกอยู่ค่ะอ้วกแล้วก็ร้องไห้แบบนี้ค่ะแต่ว่าวันที่สองวันที่สามไม่มีอาการนะคะ
ใช่ไหม อืม
อืม
ไป อาบน้ำมนต์ก่อนมึงอีชา
สา
เชิญ เอาให้มันแดกหน่อยเดี๋ยวช้ำในไตหาอีก ที่นี่ไล่ผีไม่สบายนะสัตว์เจ็บ เอามาคิวต่อไปไหม